สวัสดีค่ะ FC พลังบวกนะคะ วันนี้ก็เสียงยังไม่มาเนาะ ยังเสียงแหบเสียงแห้งอยู่นะคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปเกี่ยวกับนะคะ เกี่ยวกับการที่น้องเนาะไปร่วมเฟรมของโครงการนะคะ โครงการแบ่งปันน้ำใจต้านภัยหนาวที่เมืองนองเนาะ บ้านกับบ้านฮักเป็ดน้อย แล้วก็ทีมงานเนาะ ทีมงานบ้านฮักเป็ดน้อย ก็ได้เป็นตัวแทนของ FC พลังบวกทุกคนทุกท่านที่ได้ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ ร่วมด้วยช่วยกันในการบริจาคสิ่งของหรือเงินทองเพื่อที่จะไปซื้อ <coughs> เสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มนะคะ ต้านภัยหนาวอย่างว่านะ ไปแจกที่เมืองนอง แถวแม่น้ำเซระนอง ใกล้ๆกับเมืองเวียดนาม ทางภาคกลางของสปป.ลาวนั่นเองนะคะ ก็เป็นภาพที่พวกเราหรือท่านหลายๆคนหลายท่านก็ดูแล้วก็มีความสุขเนาะ ได้บุญอิ่มบุญไปด้วยนะคะ อย่างที่ได้โพสต์ในบ้านฮักเป็ดน้อยนะคะ คุณโมดเนาะ คุณโมดก็ได้ โมดพัทลุงเนาะ ก็ได้โพสต์ว่ารู้สึกมีความสุขเห็นไหมนะคะ ซึ่งก็เป็นภาพนี้ รู้สึกมีความสุขกับ เมื่อเห็นเด็กน้อยเนาะ เมื่อเห็นเด็กน้อยร้องไห้วิ่งเรียกหาเอื้อยเอื้อยบ่ได้เครื่องนำเขา คำภาษาของเขาก็น่าจะเป็นไม่ได้ของ ไม่ได้ของแจกกับเขาอะไรประมาณนี้นะคะ บ่ได้เครื่องนำเขา นี่มันเป็นรู้สึกว่าจะเป็นภาพชุดนี้ที่ศิลปินของเราน่ารักน่ารักเนาะ หล้า ลำละคอนอินศรีเชียงใหม่นะคะ ก็ไปอุ้มน้องแล้วก็น่าจะปลอบใจแล้วก็น่าจะหาสิ่งของมาให้เนาะ ร้องไห้ภาพสาวชุดดำใจบุญ เบิ่งแล้วก็ซึ้งเลยว่างั้นนะคะ ก็คือศิลปินของเรานี่แหละ สาวชุดดำใจบุญนะคะ แล้วก็มันเป็นภาพแห่งความประทับใจ ยิ่งดูเนาะ ยิ่งดูก็ยิ่งรักน้องนะคะ ยิ่งติดตามก็ยิ่งรักน้อง ยิ่งเอ็นดูศิลปินของเรานะคะ มันเป็นภาพที่ เป็นภาพแห่งความประทับใจจริงๆนะคะ ภาพนี้ก็พิสูจน์ซึ่งในการไปแจกหรือว่าการทำโครงการแบ่งปันน้ำใจต้านภัยหนาวนี่ก็สามารถพิสูจน์ได้เนาะว่าน้องเป็นคนใจบุญน้องมีเมตตาเนาะเป็นศิลปินที่ทำประโยชน์เพื่อสังคมจริงๆทำประโยชน์เพื่อสังคมโดยแท้เนาะ FC ทุกคนพวกเราทุกคนก็พร้อมที่จะยืนเคียงข้างน้องและก็ยืนเคียงข้างตลอดไปนะคะ ซึ่งมันก็มันดีต่อใจจริงๆนะคะ ดีต่อใจหลายๆคนหลายๆท่านมันประทับใจนะ ยิ่งดูก็ยิ่งรักเธอขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ เป็นหลายๆเท่าเนาะ แต่ว่าเห็นภาพหลายๆภาพที่น้องไปแจกหรือทำบุญที่ผ่านๆมามันก็โอเคอยู่แล้วแต่ครั้งนี้โอ้โหแบบเห็นชัดเลยนะคะ แล้วก็ความรู้สึกคือเหมือนกับว่าเรามีส่วนร่วมอยู่แล้วนะคะ มีส่วนร่วมอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็น FC พลังบวกหรือยูทูบเบอร์พลังบวก ล้วนแล้วแต่มีส่วนร่วมนะ ในโครงการนี้นะคะ พอเห็นตัวแทนของพวกเรานี่แหละก็คือศิลปินแล้วก็อีกหลายๆท่านนะคะ ที่ไม่ได้เอ่ยถึงไม่ว่าจะเป็นคุณน็อตหรือคุณวัชระหนุ่มโสด คุณบุญส่งด้วยนะคะ ตามในคลิปน่ะ ก็หลายๆท่านที่ไม่ได้เอ่ยถึงที่ร่วมเฟรมนะคะ ก็น่ายิ่งจะสุขใจหรืออิ่มบุญมากกว่าพวกเราอีกใช่ไหมคะ แต่เรานั่งดูยังมีความสุขเลยนะคะ แล้วเห็นเด็กน้อยก็น่าสงสารนะคะ เหมือนกับเราได้ให้คนที่เขาขาดจริงๆ ให้คนที่เขาอยากได้จริงๆ แล้วก็ได้ให้ คือเขาได้นำไปใช้จริงๆนะคะ ก็เห็นภาพเด็กน้อยก็น่าสงสารนะคะ น้ำตาไหลตามเลยเนาะ ดูภาพแล้วโอ้ยนะ ดูในคลิปอ่ะ <coughs> นี่แหละเขาเรียกว่าคนเนาะ พวกเรานี่แหละ FC พลังบวกที่คิดดีทำดีคิดสร้างสรรค์ คิดดีพูดดีทำดีคิดสร้างสรรค์นะคะ ก็ขอเนาะขอให้พวกเรานะคะ FC พลังบวกได้พบเจอแต่สิ่งดีๆเด้อนะคะ แล้วก็รวมทั้งศิลปินด้วย FC พลังบวกด้วยนะคะ ทีมงานทุกคนทุกท่านเนาะทำแล้วมันก็มีความสุขจริงๆ อิ่มบุญจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นและ FC หรือศิลปินพวกเรานะคะที่ มิตรภาพดีๆที่มีให้กันด้วยหลายๆเรื่องหลายๆราวที่ผ่านมานะคะ ก็รักษาพวกเราต้องรักษาจับมือกันแน่นๆนะคะ รักษาความดีที่มีอยู่ ให้อยู่กับเราตลอดไปนะคะ มิตรภาพดีๆเนาะแล้วก็รวมทั้ง พันธมิตรที่ดีระหว่างยูทูบเบอร์ด้วยกันนะคะ ก็นี่แหละพวกเรานะคะ รักกันรักกันคือหลายๆภาพในคลิปนี้นะคะแอดก็จะรวบรวมภาพที่น้องและทีมงานเป็ดน้อย บ้านฮักเป็ดน้อย เนาะได้ไป ร่วมแจกสิ่งของที่เมืองนองในครั้งนี้ในโครงการนะคะ ในโครงการ <coughs> ขออนุญาตนะคะ <coughs> ในโครงการนะคะ แบ่งปันน้ำใจ ต้านภัยหนาว กอดใจให้น้องแน่ที่เมืองนองนี้นะคะ มันก็เป็นโครงการดีๆเนาะเป็นโครงการดีๆ เขาก็บอกอยู่ว่าทำความดีนะคะ คนไม่เห็นเนาะต่อทำความดีคนไม่เห็นแต่เทวดาเห็นก็เหมือนกัน คิดดีคนไม่เห็นแต่คิดว่าอย่างน้อยนะคะ ในใจเรามันก็ต้อง คนคิดดีอ่ะเนาะสิ่งดีๆมันก็จะเข้ามา มันเป็นพลัง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ พลังบวก มันเป็นแรงดึงดูดที่เป็นพลังบวกนะคะ สุดท้ายแล้วก็ต้องดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาหาเราเนาะ ไม่ว่าจะเป็นการพูดดี คิดดีทำดีนะคะ สิ่งที่ได้กลับคืนมา มันก็ต้องเป็นเรื่องดีๆแน่นอนชัวร์ 100% นะคะ แอดว่า มันยังไงล่ะบอกไม่ถูกเนาะ น้องก็ คิดดีทำดีพูดดีอยู่แล้วความสุขนะ ก็จะ ได้รับกลับมาสำหรับผู้ให้ในสิ่งดีๆเนาะ เราก็ทำดีต่อไปดีกว่านะคะ แล้วก็อย่าลืมด้วย อย่าลืมว่าเราจะต้อง รอ เนาะ ทุกคน FC พลังบวก ทุกคนทุกท่านนะคะ เราก็รอเรามีเป้าหมายเป็นไปในทิศทางแนวเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นแล้ว ก็อย่าลืมนะคะพรุ่งนี้แล้วนะคะวันที่30เนาะเราอย่าลืมรอปั่นนะคะวันที่30เวลา 9 นาฬิกาเนาะ9 นาฬิกา 9.09 เขาจะปล่อยซิงเกิลกอดใจให้หล่าแน่ซึ่งเป็นโปรเจกต์สานฝันโปรเจกต์ที่พวกเราก็รอเชียร์รอลุ้นมานานนะคะหลังจากที่ได้ปั่น teaser ไปแล้วเนาะ teaser ก็ปาเข้าไป 60,000 กว่าๆเกือบ 70,000 แล้วนะคะก็ปล่อยได้ไม่กี่วันนะคะ23 24 25 26 27 28 29วันนี้แล้วประมาณ7วันเนาะ7วันได้7วันยังไม่เต็มทีเดียวก็6วันกว่าๆก็เกือบ 70,000 แล้วนะคะ ซึ่งก็ น่าจะได้อยู่นะวันละ 20,000 ใช่ไหมคะรอให้ถึง วันที่30อาจจะปาเข้าไปแสนเนาะอันนี้ก็เป็นเรื่องดีๆนะคะสิ่งดีๆที่พวกเรา FC พลังบวกก็รอลุ้นตลอดแล้วก็ปั่นตลอดนะยังปั่นอยู่นะคะอย่าหยุดปั่นอย่าหยุดเชียร์เด้อ FC พลังบวกทุกคนทุกท่านนะคะ ซึ่งเราก็ตอนนี้ก็ มันมีแต่เรื่องดีๆเข้าไปในเพจบ้านฮักเป็ดน้อยก็นี่แหละมันมีแต่เรื่องดีๆที่โพสต์ขึ้นเนาะแล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่แอดเข้าไปดูในเพจบ้านฮักเป็ดน้อยนะคะขออนุญาตลงเนาะ ประมาณคุณธวัชชัย ก็ได้โพสต์อีกครั้งหนึ่งนะคะโพสต์อีกครั้งหนึ่งเนาะ คือไม่อยากให้ เรียกน้องว่าไม่อยากให้เรียกชื่อศิลปินของเราก็คือน้องหล้า ลำละครนะคะไม่อยากให้เรียกว่า ล่า คำล่าเสียงอีสานมันไม่ใช่นะคะพวกเราต้องเรียกว่าหล้า ลำละครอินศรีเชียงใหม่กอดใจให้หล่าแน่นะคะเพราะการที่น้อง ไปรับเชิญน้องเป็นศิลปินอิสระนะคะไม่ใช่เป็นศิลปินของเสียงอีสานน้องแค่ไปรับเชิญนะคะ ชัดๆความชัดเจนก็คือน้องแค่ไปรับเชิญนะคะวันที่22 23รับเชิญที่วงเสียงอีสานนะคะวงหมอลำชื่อดังเสียงอีสานก็คือ การได้ไปร่วมงานเนาะรับเชิญก็คือการได้ไปร่วมงานนะคะ แต่ว่าไม่ใช่ศิลปินในสังกัดของเสียงอีสานนะคะของน้องก็คือสังกัดที่บ้านฮักเป็ดน้อยซึ่งก็มีผู้ดูแลหลักอย่างคุณธวัชชัยแล้วก็ทีมงานบ้านฮักเป็ดน้อยอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้น เราก็ ต้องเรียกชื่อให้ถูกนะคะไม่ใช่คำล่าเสียงอีสานนะคะอันนี้ก็เป็นการอัปเดตข้อมูลเนาะอัปเดตข้อมูลให้ FC พลังบวกทุกคนทุกท่าน ได้เรียกให้ถูกนะคะ รวมทั้งยูทูบเบอร์พลังบวกด้วยนะคะ เราก็นี่แหละดูภาพสวยงามมากนะคะ FC พลังบวก เสื้อผ้าเครื่องนุ่มห่มที่นำไปมอบ มันก็นี่แหละ ของดีๆทั้งนั้นนะคะ เอาไปช่วย ร่วมใจต้านภัยหนาวที่เมืองนองเนาะ เมือง เป็นเมืองเมืองหนึ่งนะคะ นี่เห็นไหมพวกเรา วันที่ 27 ที่ผ่านมา เดี๋ยวท้ายๆคลิปนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาชมภาพแห่งความประทับใจนะคะ มันจะอยู่ในใจพวกเราตลอดไป อยู่ในใจพลังบวก อยู่ในใจยูทูบเบอร์ อยู่ในใจ รวมทั้งศิลปินทีมงานด้วยนะคะ มันเป็นภาพแห่งความประทับใจจริงๆที่เรานะคะ แอดมีโอกาสได้ร่วมนะคะ ถึงแม้จะเป็น คนละเล็กคนละน้อยนะคะ แต่ว่ามันก็เป็นความภูมิใจเนาะ นี่คุณธวัชชัยก็ได้โพสต์เมื่อ 22 ชั่วโมงที่ผ่านมานะคะ ขออนุญาตอ่านนะ เดี๋ยวจะได้ ถูกต้องเนาะ คุณธวัชชัยโพสต์นะคะ ในบ้านฮักเป็ดน้อย Official ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่พี่พี่ FC ทุกๆท่านนะครับ ที่ได้ให้การสนับสนุนโครงการแบ่งปันน้ำใจต้านภัยหนาวร่วมบริจาคเสื้อผ้า สิ่งของและเงินสมทบ ทุนโครงการรวม 15,192 บาท ขอบคุณศิลปินหล้าลำละครเป็นตัวแทนในการส่งมอบเนาะ น้องก็เป็นตัวแทนในการส่งมอบร่วมกับ บ้านฮักเป็ดน้อยนะคะ ทีมงานที่ นี่แหละเป็นตัวแทนของพวกเราเนาะ มันเป็นวันสุขใจแล้วก็เป็นวันอิ่มบุญของพลังบวกจริงๆเนาะที่ได้ร่วมด้วยช่วยกันในโครงการนี้นะคะ ถ้าขาดใครไปสักคนมันก็ไม่ประสบความสำเร็จนะคะ โครงการดีๆอีกโครงการหนึ่งที่มันเป็นภาพแห่งความประทับใจพวกเราก็นี่แหละความสุขเนาะความสุขจริงๆนะคะ ได้เห็นภาพก็มีความสุขแล้วนะคะ สุดท้ายแล้วแอดนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณเนาะ ขอบคุณ FC พลังบวกทุกคนทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปน นี้หลังจากชมคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมนะคะ กดติดตามกดไลค์ กด แชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการที่ ทำคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ แล้วก็อย่าลืมดูภาพแห่งความประทับใจของพวกเรานะคะ ดูเมื่อไหร่ก็มีความสุขเมื่อนั้น ดูเมื่อไหร่ก็อิ่มใจอิ่มบุญไปด้วยนะคะ สุดท้ายเราก็ต้องขอบคุณและสวัสดีค่ะ บายบาย เช้าๆเสียงยังไม่มานะคะ ต้องขอโทษขออภัย